นะ ได้เพื่ออะไร
แกงปลาใส่ใส่ใบกะเพราได้ไหมครับหมอปลา
พี่คะ ใส่ใจเอาใส่ห่อ นี่หลงไหลใครเขาดี
เฮ
ไม่อิ่ม้จ้ะ เพราะว่ากับเพาะมันไม่ได้มันไม่ได้ย่อยใจนะจ๊ะมันย่อยกับข้าวนะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
คิดถึงเมียไหม
ไม่คิดถึงจ้ะ
แต่หนูเขาคิดถึงพี่เลย
ทำไมสายตาแกไม่คิดถึงเลยวะ
<laughs>
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
อ๋อที่ที่ว่าที่ว่าหมอปลาหล่อเนี่ยนะอ๋อคนนี้ใช่ไหม
โอ้ยหล่อที่สุดในโลกไม่มีใครหล่อเท่าผู้ชายคนนี้แล้ว
อ๋ อ
อีปิงขี้เหร่คนนี้หล่อสุด
<laughs> คนนี้หล่อสุดใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อปิงปิงปิงนี่ไม่หล่อ
นี่ นี่เตี้ยดำอ้วนแต่งตัว
ใช่
ที่ที่แกว่าฉันทั้งนั้นนะ
ทุเรศ ไม่ใช่ผัวหล่อสูง
ไอ้ที่พูดนี่คือว่าว่าหมอปลานั่นใช่ไหม
ไอ้นี่คืออะไรนี่ไอ้นี่คืออะไรครับ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
พี่เขาจะเตรียมเตรียมทำเมื่อวานเขาก็ทำแบบว่าหมูย่างทำเป็นบุฟเฟ่ต์ให้เรากินอย่างเงี้ยแต่มีกองฟืนเขาก็ไอ้กองฟางเขาก็จุดไฟขึ้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อ
ไส้ไส้
เผา
วานมันมีรถไอ้เนี้ยค่ะรถรถรถอันเนี้ยป้าป้าถอน
เผาเผาเผาบ้านเลยไหม
รถแห่รถแห่
เผาบ้านใครเขาวะ
อ่ะ
ไม่ได้ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นที่ที่ทำให้หนูยิ้มได้ ค่ะ
ปวดหัวเดี๋ยวขอนั่งพักรอเครื่องแกงก่อน
พี่เอาพี่เอาโค้กไหมคะ เดี๋ยวให้
เนี่ย
ทำไมพี่ออกไหมคะพี่ซื้อโค้กเดี๋ยวว่า
เจ๊
ฮะ
ขาแก่นะขอขาแก่นะ
ได้ค่ะ
มะกรูดด้วยนะ ไอ้พวกคุณตามที่เนี่ยมันจะแตกมันจะแตกไหมวะ
ไม่น่าจะแตกนะคะหมอสมองน่าจะ
มะกรูดไม่มีเหรอ เหรอ
หมอปลาตำส้มตำด้วยโอ้
แกชอบทำกับข้าว
เหรอ
หนูเป็นผู้หญิงที่ห่วยแตก
อ๋อปกติชอบทำกับข้าวเหรอ
ไม่ หนูไม่ทำกับข้าว
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ไม่รีดผ้าไม่ซักผ้าแต่หนูซ่อมไฟปูกระเบื้อง
<laughs> ทำงานผู้ชาย
แต่ผัวจะทำกับข้าว เออล้างจานอะไรใช่ใช่ใช่
สลับกันสลับกัน อ๋อไม่น่าเชื่อ
ค่ะ เด็กเด็กเด็กกกอกนี่หน้าตาดีนะชุดดำอ่ะ
เด็กเดิน
อ๋อ
เดินกัน
ไม่ใช่กกอกครับไม่ได้เขาไม่ได้อยู่กกอกครับ
อ๋อเหรอ
มาดามนี่อยู่ที่ไหนไม่ทราบ
มะม่วงค่ะ
มาดามมาดาม
มาดามอยู่กกมะม่วงค่ะ
กกมะม่วง
ค่ะ
ไม่ซื้อโค้กไหมหมอปลาด้วย
อ๋อไม่ใช่กกอก
เดี๋ยวไปอีกก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้ซื้อโค้กไม่ได้ซื้ออะไรมา
ถั่วค่ะ
อ๋อ
เออ
เมื่อกี้คั่วไม่พอเหรอ
ไม่
<laughs> ถั่ว
ยังกลืนๆอยู่เลยชีวิต
พอหมอพาหมอปลาบอกไม่พอพี่เอาไปไหนล่ะ
ถั่วเยอะมาก
เอาอะไรอยู่อะไร เมื่อวานอีคุณปิงคะหรืออันนี้เขาไปอ่ะมาเก็บให้ยังคะ
เก็บให้แล้วครับ
เออ
พี่ติ๊กไปไหน
อ๋อเขาไปเดินไปเก็บมาเองเลยเหรอ
คะ
ไอ้พวกขาพวกอะไรพวกนี้
เอาที่ของ เดี๋ยวเดินเก็บในสวนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอปลาไปตรงขยะนั่นก็ดิบสักดีก็ดีนะคะ
ลูกสาวลูกสาวอย่าเดินบ่อยนะลูกผู้ตายสิคาบไป
<laughs>
ใครอ่ะ
ห้อง
ไม่ เออโยกเก็บของทนายไว้ในห้องเอ็มใช่ไหมลูก
เขายังไม่ได้เก็บห้องเขาบอก เดี๋ยวผมขอเก็บห้องก่อน
ห้องไหน
จะโชว์ฝีมือในการคั่วใช่ไหมคะคุณ
ห้องไหนห้องนั้นเหรอ พี่มะยมคะ พี่มะยม ให้พี่มะยมเก็บห้องเพราะว่าคนเขาออกไปไม่เก็บห้องใช่ไหม พี่มะยมรบกวนเก็บห้องนั้นทีพอดีแขก